ปาปีมูญาโยมูญาโย6 ปีแล้วนายสัตว์
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม
โอ้ โอ้ มุญาโย
เราพูดภาษาคนรู้เรื่องไหมคือเราขับรถภาษาอะไรนะมาชนลุงนะฮะ
มูญาโย
เราพูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
จูปาปีมูญาโย
อะไรนะฮะเราอะไรนะรู้จักลุงไหมเนี่ยลุงรู้จักลุงไหมเห็นไหมเห็นไหมมีอะไรนะฮะ
มูญาโย
โดนสอยไหมพูดให้มันรู้เรื่องนะ
มูญาโย
รถลุงรถลุงรถลุงใจเย็นฮะ
จุปั๊บ
ซื้อมาแพง
จูปาปีมูญาโย
Chupapi muñaño.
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 What?
Muñaño. Chupapi muñaño.
On why?
Chupapi muñaño. Chupapi muñaño.
มาแล้วมาแล้ว
Muñaño. Chupapi muñaño.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Muñaño.
ใจเย็น
Muñaño.
ใจเย็นใจเย็น
Muñaño. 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 Muñaño.
งอ
Muñaño. Muñaño. Chupapi muñaño.
จุปปีงูงงอ
Muñaño.
อะไรวันนี้
งูงโย
โอ
เค
จูจ้าโย
Muñaño. Muñaño.
Muñaño.
Chupapi muñaño.
Muñaño.
Muñaño. Chupapi muñaño.
Papi muñaño.
Muñaño. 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 Chupapi muñaño. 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 Muñaño.
ง
Muñaño. Chupapi muñaño.
งง
Muñaño.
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 งง
Ah! Muñaño.
งูงโย
Muñaño. Chupapi muñaño.
มันมีลูกกระสุนของลูก
Muñaño.
มุญโย
มันมีลูกกระฝุ่น
มุญโย
ลูกกระฝุ่น
มุญโย
โอเค
จุปะ จุปะจุปะ
พูดผิดแล้วพูดผิดแล้ว
จุปะปิม
จุปาปีกูยาโย
มุญโย
กูยาโย
มุญโย
จุปาปีกูยาโย
จุปะปิมุญโย มุญโย
ญาโยจูปาปิญาโย
มุญโยลุกไม่ได้
กดจะไว้
อ้ามุญโย
จุปาปีกูยาโย
มุญโย
โอ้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 
มุญโย
สวัสดีครับแหนม
มุญโย
ว่าไงครับ
มุญโย
ไม่ได้ครับ
จุปะปิมุญโย มุญโย
งง งง
ไม่รู้เรื่องครับ
มุญโยจุปะปิมุญโย
มือจะอยู่
มุญโยมุญโยจุปะปิมุญโย
เป็นบ้าแล้ว
มุญโย มุญโย มุญโย
Say what?
มุญโย
What?
จุปะปิมุญโย
อะไรของมึงครับเนี่ย
จุปะปิมุญโยจุปะปิมุญโยมุญโย
อะไรวะ
What the hell, man?
มุญโย
เป็นอะไรวะเนี่ย
มุญโย มุญโย
เอา
จุปะปิมุญโย
คุณโยอะไรวะ
จุปะปิมุญโย มุญโยมุญโยจุปะปิมุญโยมุญโย
มึงจะใส่ไปไหน
มุญโยมุญโย
มึงโยเลยมึงพูดคำเดียวเหรอ
ปะปิมุญโย
มึงหลอนน่ะ
Oh no.
มุญโย จุปะปิมุญโย
จะไปไหน
จุปะปิมุญโย
ลงมาซะ
จุปาปีมุญญาโย มุญญาโย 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 มุญญาโย
Oh my god เฮ้ยลงมาซะ
มุญญาโย มุญญาโยมุญญาโย
Oh my god Oh my god
มุญญาโย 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 จุปาปีมุญญาโย มุญญาโย มุญญาโยมุญญาโย
No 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 no
มุญญาโย
โอ้โหมาดีสไนก็ไม่กลัวหรอก
อันนี้ก้น
มุญญาโย ปาปีมุญญาโย มุญญาโยมุญญาโย
Muñaño. Oh shit.
มุญญาโย มุญญาโย จุปาปีมุญญาโย มุญญาโย จุปาปีมุญญาโย
ถาวถาวถาวถีวะ
มุญญา มุญญาโย
ถาวถาวถาวถีวะ
จุปาปีมุญญาโย
Muñaño.
มุญญาโย มุญญาโย มุญญาโย
มุญญาโย
มุญญาโย
บาบี้มุญญาโย
มุญญาโย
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 กุมภาวีลามีลาเมษา อยากชอบ
มุญญาโยมุญญาโย ว้ามุญญาโย มุญญาโย มุญญาโย
อ๋ออยากให้มีครูขึ้นอ่ะ
Muñaño.
อ๋อสวัสดีฮะสุดหล่อ
มุญญาโย
อะไรนะสุดหล่อฮะ
มุญญาโย มูจุปาปีมุญญาโย
ใครพาไปกินยาดิ
จุปาปีมุญญาโย
อะไรวะ
มุญญาโย
มุญญาโย
ว้าจุปาปีมุญญาโย มุญญาโย มุญญาโย
เรานี่เจอกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยพูดรู้เรื่องเลยนะ
มุญญาโย
ไม่เคยที่จะพูด
ที่เดิมครับถูกครับ
เลย
อยู่ที่เดิมครับถูกแล้วครับ
ตำรวจเอาเข้าไปสถานบำบัด
6 ปีแล้วมึงยังไม่ออกอ่ะมุญญาโย
ผมออกแล้วผม
ผมไม่เกี่ยวนะ
ใช่
ผมไม่หานะ
ที่ไอ้6 ปีอะชัดชิบหายเลยไอ้คำหลังอะไรวะ
จูป้าปีมุญญโย
ปวดหัว
พาเข้ากรมไปปรับทัศนคติ
จูป้าปีมุญญโย
ผมไม่รู้เรื่องก็เปิดก่อน
แต่ว่า
มุญญโยมุญญโยมุญญโย มุญญโยมุญญโย
ใจเย็นใจเย็น
ป้าปีมุญญโย
ยืดยืดยืด
มุญญโย
เปิดก่อนเลย
เหมือนเด็กนักเรียนตีกัน
ยืดยืด
เหมือนเด็กนักเรียนตี
ป้าปีมุญญโยมุญญโย6 ปีแล้วนายสัตว์ ไม่ออกสิมึงไม่ออกสิ
ส่วนตัวละอันนี้ส่วนตัวละ
6 ปีแล้ว6 ปีแล้ว จุ๊บป้าปี
ล้วนๆส่วนตัวล้วน
มุญญโยมุญญโย6 ปีแล้วนะ6 ปีแล้วนะมุญญ
ๆจะโดน6 ปีเลย มาแล้วสองคนแล้ว
จุ๊บป้าปีมุญญโย จุ๊บป้าปีมุญญโย
เชอันนี้สมผมหรือตีนลอยวะ
จุ๊บป้าปีมุญญโย
ผิดคนผิดคนผิดคน
อ๋อ จุ๊บป้าปีมุญญโย มุญญโยมุญญโย
เฮ้ย
มีเสียงเลยมีเสียง
เอฟเฟกต์ว่ะเอฟเฟกต์ว่ะ
มุญญว้ามุญญโยว้าอ๋อมุญญโยมุญญโย
ปวดกรามว่ะ
รอแป๊บกูหาท่าก่อน
เฮ้ยอะไรแล้ว
Chupapi muñaño.
สวัสดีฮะคุณลุงฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ว่าแต่คุณลุงชื่ออะไรฮะเนี่ยฮะ
ลุงชื่อป้อม
ลุงมาทำอะไรแถวนี้ฮะ
พอดีมาตรวจราชการแถวเนี้ย
อ๋อฮะผมแหลมทรงเอฮะ เมื่อกี้แค่หยอกฮะลุงฮะว่าไงนะฮะ
ไม่เคยเห็นหน้าเราเลยนะเราเป็นใครมาไหนนะ
เพิ่งเข้ามาฮะเพิ่งบินเข้าประเทศมาฮะ
แล้วเรามีใบอนุญาตไหมเรามีใบอนุญาตป่ะ
ว่าแต่ลุงหน้าตาคุ้นๆนะฮะอยากโดนต่อยหน้าคนละข้างเหมือนโครงการคนละครึ่งของลุงฮะ
ลุงเปิดก่อนแล้วกัน
ลุงฮะ ยังไงลุงก็แพ้ผมฮะ
เฮ้ยฉันเชิงดีลุงที่หนึ่งของรุ่น
ไม่มีทางฮะเพราะว่าผมใช้โครงการเราชนะฮะ
เราชนะแต่สู้คนคิดโครงการแบบลุงไม่ได้เราก็เปิดก่อนเลยแล้วกัน
เอ้ยอย่าลุงอย่าทำผม ลุงฟังผมดีๆ ถ้าเราหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟังขอบคุณครับ
โอเคสวย
ไปรอเยี่ยเลยก็ฟักปืนมายิง ลุงฮะลุงฮะ ลุงฮะ จุ๊บป้าพี่มุญยโย ไอ้ลุงแกนะ